ນີ້ດຸຍເສັ້ນໝາກຫຸ່ງນຳນີ້.
ເພັດກໍກິນເຂົ້າຫຼາມນີ້ເດ້ນີ້. ອ້າວ ໃສ່ລູກ ເອີ ສົມໃຈເພິ່ນຢາກ ແຊງພິກໄອ້ໃຫ້ ໂອ້ ມາແລ້ວໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ປ້າເຕີ ເຕັມມືເຕັມໄມ້ມາແຕ່ລະຄົນເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນພາກັນໄດ້ໄປຊັ້ນເດ້ເນາະ ແຕ່ລະຄົນນີ້.
ມານັ່ງສາດນີ້ເດີ.
ປ້າ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ແດດກຳລັງຊິຫ້ວຍລົງແລ້ວ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ທາງນ້ອງເອເບວກໍສະຫຼົບແລ້ວ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ເບວ ພີ່ເປວ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອເບວເອີຍ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຄືນອນຄັກແທ້? ເມື່ອຍແລ້ວບໍ່?
ອອກກຳລັງກາຍ.
ເມື່ອຍແລ້ວບໍ່?
ຍັງຢູ່
ເອົາຊື່
ຍັງຢູ່.
ເອົາຊື່ເປັນພາສາອັງກິດ.
ນັ່ງຈຳດີແດ່ລູກ. ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກທ່ານເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ຊ່ອງ ແມ່ນ້ອງເປວຄືເກົ່າຄືເດີມໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ສອງຄົນນ້ອງກໍຊິຫຍອກກັນປະມານນີ້ແຫຼະໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍອກກັນ ຫຍອກກັນໄປຫຍອກກັນມາ ຢ່າໄຫ້ກັນໄດ້ກັນເນາະ. <laughs> ນອນມື້ນີ້ກໍແດດສ່ອງເລີຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ແດດເລີ່ມສ່ອງ ເພາະວ່າຕາເວັນເລີ່ມລົງຕ່ຳແລ້ວ.
ຈັກໜ້ອຍມາຮອດນີ້
ແມ່ນ ໂຫ ແຕ່ລະຄົນກະ ໂອ້ ແຖວນັ້ນກະຈະນັ່ງຊົນຮົ່ມເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອຍເລາະແລ້ວກໍມານັ່ງຢູ່ຮົ່ມພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືທາງນ້ອງເອເບວນີ້ກໍສະຫຼົບແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົານອນ
ກະນັ້ນແຫຼະສະຫຼົບ. <laughs> ເມື່ອຍບໍ່? ຮະ ເມື່ອຍບໍ່ເອເບວ? ບອກປ້າລຸງຢູ່ ມາມື້ນີ້ເມື່ອຍ ເປັນຈັ່ງໃດລູກ? ຄົນຫຼາຍບໍ່? ຮະ ບໍ່ຄັກເລີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດຄືວ່າບໍ່ຄັກ?
ຈະໄປພາໄປອອກກຳລັງກາຍ.
ອອກກຳລັງກາຍຈັ່ງໃດມັນແຫຼະ ເຈົ້າຊິໄປອອກກຳລັງກາຍຢູ່ໃສລູກນະ? ແດດແນ່ ແດດແຮງຈ້ະ.
ມັນຢູ່ແຖວນັ້ນ.
ແຕ່ເນາະ ຄົນເຖົ້າເບິ່ງກ່ອນ ໂທເບິ່ງກ່ອນ.
ແດດແຮງ.
ເມືອນະບໍ່?
ຊຸມເພິ່ນພາກັນໄປເລາະປະມານ 2-3 ໂມງ. ຕອນນີ້ 3 ໂມງ 22 ເນາະ.
ຖ້າຢາກເມືອນະ
ເຖົ້າແລ້ວ ຜູ້ເພິ່ນໄປເລາະແລ້ວເພິ່ນ
ຢາກເມືອກໍມາເດ້.
ໂອ້ ຊ່າງແມ່ປຸ້ງເພິ່ນກໍນັ່ງຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນໄດ້ສັ່ງເດ້ເນາະ ສອງຄົນເພິ່ນນີ້.
ເບິ່ງຫຍັບອີກກ່ອນ ມັນແດດມາ.
ຫຍັບອີກບໍ່? ແດດເນາະ.
ມາ ມາ ມາ.
ໂອ້ຍ ຍ້າຍພອກອີກກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂຶ້ນລູກ
ກະເທີບ ກະເທີບມາພີ້ເດີ. ນີ້ໆ
ມາລູກມາ.
ໂອ້ ປະຫາກໍຊິເປັນສວນເນາະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສວນດອກໄມ້ງາມໆ. ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງເປວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຍ່າງໄປເບິ່ງເນາະ.
ມາລູກມາ ລູກບໍ່ ເບິ່ງ ເລັວດຶງ ດີເດ້ ມາດຶງດິ.
ສະຫຼົບແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນບໍ່ຍອມລຸກເດ້
ບໍ່ຍອມລຸກ. <laughs>
อ๋อ
ยังบ่ยอมลุกอีกเนาะ
แรงแรงดึงก้อนมันยังบ่ทันได้ตรงกันได
ที่จริงสิดึงมาพี่เนาะ
เบิ่ง
ไปนะเอาละ
จะพาเลาะกามันแหลดหน่อยพี่น้องเอ้ยมันพาเพิ่นเลาะ โอ้แต่พอน้องเปลวกะโห
เอาก็เข้าละ
สบายดีเด้อพี่น้อยผู้ได้เกือบเจ้าอยู่พุ
นี่ก็ได้หมดตัว
ไปนอนเนาะ
ไป
พวกแน่ผู้เพิ่นมาแต่ใช่น่ะคือหลายแท้
ไอ้น้อยอันเดียว
อืม เอาเหงาหลายเติบอยู่ดอกช้ำอยู่ดอกข้าวน้ำหลาย ยก มันร้อนแดดเด้ ช่วงเย็นๆจักหน่อยพุ่นแหละ
จังแล้ว
3-4 โมงแลงนี่
จังว่าหานางอยู่แถวโฮมพุ่นจักหาบ่เห็นกัน
เฮ็ดเพิ่นแชตมาอยู่หั้นได้โทรไปนี่บ่ติด
อืม เดี๋ยวเมื่อแล้วจังเนาะ
เออจะว่าเพิ่นอยากเมื่อแล้วบ่จัก
อ๋ออีแม่เกิบเจ้าล่ะ
เกิดแม่เป็นยัง เออไม่อะไรลูกเอ้ย
แม่ที่นี่จะหามารับเลย
ฮะ
ที่นี่จะหามารับเลย
ค่ะมารับไปยัง
เอ้าเขาพูดเป็นจะไปเอาเรื่องอีกที่จะลืมเอา
ใช่บ่
บ่ ลุกมานั่งคุยกันจะดีเด็กว่าเห็นมาได้นอนกะ
เรา
เด้อฟังเด้อ เดี๋ยวแรงแม่พ่อว่าจะสิเต้นลำวงเด้
เอาไปเต้นน้ำ
ชุมเจ้าเมื่ออยู่นำแม่เฒ่าถาเด้อ
บอกสีขาวน้ำบงน้ำเนาะ
<laughs> ใช้เต้นเป็นบ่ลำวงล่ะเล่ามึงดู สิบ่เต้นนะ เอ๊ะนอนเป็นจะท่าแอวนี่ โหหน้าก็พอหน้าโห
เอากระโปรง เอา เด็กผู้เฒ่าออกไป
ฮะ
ผู้เฒ่าออกไปเฉย
ใช้มานี่ดู คือมืดๆแท้กล่องกะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มว้า บองบ่
แม่ยังจะว่าหยัง
กินให้แกติดบองบ่
บ่เคยเต้น เต้นให้บัดนี้สิชวนพ่อเต้นนำบ่
เอาเดี๋ยวเต้นน้ำ
ช่างเป็น หือ
พี่น้ำเต้นน้ำ
ว่ามันยังนี่นะ <laughs> เฮ็ดเป็นอยู่ที่แท้นี่วะ
เนี่ย
ทิมมันชกตก
ของอาชีเทน
มันบ่แม่นแนวเล่นนี่มันเปื้อนดู มันติดผม
ได้เยอะแล้วล่ะ
เบิ่งนี่มานี่สิถามนี่มาเร็ว
สิเอาดอก
<laughs>
สิเอาหลักไหม
นอน
เอาหลอกมา เอาหลอกไม่กันแน่
คนขี่นะขี้เกียจเด้
โอ้บาดนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
เย็นบ่เย็นอยู่เนาะ
เริ่มเย็นมาเนี่ยจักหน่อย ดีแต่ว่ามีต้นลู บังให้
แม่เดี๋ยวแต่ลงตามเอกซองมาอีกเลยบัดนี้
ซองมาอีกเนาะ
สิไปนั่งใช้บัดนี้ เข้างานเพิ่นได้บัดนี้เนาะ
ไม่สิไปบ่เขาบ่ได้ไปนำได
เจ้าบ่ได้ไปนำหมอฉันจะเอาลูกอย่างนี้ค่ะ
มันเมื่อย ร่างกายอ่อนเพลียกับมันเลดนั่นแหละ
เข้าไป
ร่างกายอ่อนแอแฮง
ฮะ
ลูกพี่ หายไปออกกำลังกาย
เดี๋ยวเบลอยู่น้ำพอเด้อ เดี๋ยวแม่ไปเลาะ
ไปออก
ออกกำลังกายอยู่ไส
ตายอยู่มอนลืม
อ้าวบ่อยู่ไสอยู่น้ำพอ
อยู่
พอตัวบ่ไปเนาะก็อยู่น้ำกันนี่แล้ว
เอาไปก็ยาแล้วนะ
แม่บ่ไปนำเด้
เอาไปก็ยาแล้วจะไปคนเดียว
มันฮอดแหละเมื่อยคือหยังนี่
ไม่ยาแล้ว
มีแต่ยาแล้วหั้นแหละเพิ่น
อ้าวเอาถิ่มแล้วยังเข้มมาเล่นอยู่ มันติดผมได้เบิด เอาติดผมบ่ ฮะ ม่วนบ่มามื้อนี้
ม่วน
ฮะ
ม่วน
โอ้ม่วนเนาะ คันว่าบ่ผมม่วนนี่บ่ได้มาเด้เนาะ เห็นบ่
เบบีบอกว่าบ่ม่วนนะก็ม่วน
มันมีฟิวน่ะหน้าบิดหน้างออยู่น่ะเห็นบ่ เห็นไหมช่าง
นกวัยรุ่น
ดิซีปุเลยดิ
หือ
ทำปุเลยดิ ลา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 
แม่ผมไปย่างผมไป ย่างออกกำลังกายไปมีเดินกว้างไปครับ
อาฮัมปุไร
หือ
อีปุไร มีว่าทีเดียวเดินออกมา เดินออกมา เดินออกมา เดินออกมาออกมา
เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอ้า จะย่างไปทางใด กล้าย่าง
ขนาดไอ้แหลดซองนี่ก็แหมเนาะ
จะมาเสียงแหบนะ
เดี๋ยว
นั่นเราโบกรถที่นี่ ป้าเราอะ กินไข่เราอะ
แดดแห้งเนาะ
แดดแห้งเรากินไข่เบิดไม่กินยาเบิดหลายมิดแต่เราอะ พนักงานโบกรถในช่วงเทศกาล ช่วงเฮือ
ไอ้อยู่ฝั่งไทยก็มีงานบ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็ย่า
แม่นมีตรงข้ามกัน
อ๋อ
แม่ไปไข่ก็ย่าแล้ว
มีกัน
ช่วงนี้มีแต่จัดงานเทศกาลแน่เลยเนาะ เที่ยวกัน
ไป มาอย่างโลก
มื้ออื่นวันสุดท้ายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไป หา รถไป ไปไม่ไปบ่ไปไม่ไป
งาน ไอ้การแข่งขัน
ไม่ไป
เรือพายเนาะ
เมื่อนบ่
มื้อสุดท้าย
มันแข่งเรือบ่
แม่น มื้อฮื้อเราก็เกี่ยวข้าว
คอยจะพามาเบิ่งแล้ว
เกี่ยวข้าวนำกันเด้อมื้ออื่นเด้อ บ่ มื้อฮื้อเนาะ มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้ออื่นก็เกี่ยวได้คือกัน มื้ออื่นนี่ก็
ต้องไปเที่ยววัดก่อน
บ่เรื่องเกี่ยวข้าวน่ะบ่มีไผมานำเลยเนาะ บ่เห็นผู้ใดเงยหน้าขึ้นมาหากันเลย
ยากเด้
โพดโพเนาะ
เนาะ
โอ้
อาหารบ่ได้นี่ อาหีบ่ได้
เฮ็ดขี้ได้หลายเบิ่งแน่หมู่นะ
ปิดไว้ ปิดไว้
ผมเพิ่นใส่อันนั้นแหละ
บ่ได้แม่นเหือบ่นี่นะ
บ่
บ่ได้ ใช่อะ
โลชั่น
ผมใส่โลชั่น
เพิ่นถามแม่นะ อันนี้เฮาก็ใส่ได้คือกันบ่ บัดใส่แล้วจึงมาถามแม่เนาะ สิทันบ่
เอาผมใส่โลชั่นบ่นี่นะ เพราะจังว่าเอาคือเปียก
เปียกตลอด คืออยู่ทรงตลอดแท้ติ
เออ
คือบ่ปรุงพริ้งบ่
แต่ผมมันใช่อันนี้
คือบ่คือหมูเด้
เอ๊ะ ชมหมูอยู่
ใหญ่มาจะคือผู้ใด เออ เอ้ยว่าคือหมาแม่นบ่ ฮะ เอเวล เอ้ยว่าคือหมาว่ะ
มา มา มา
เบิ่งหญ้าจะได้อีกเนาะมื้อนี้เนาะ ยังบ่เห็นมาจักคน
เดี๋ยวเพิ่นย่างแถวนั้นบ่จัก ไปหาเลาะเบิ่งอยู่ค่ะ
บ่เลาะเด้ โทรเอาเนาะให้พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ปิ้งไปแป๊บเดียวก็ฮู้เรื่องแล้วนี่ ซุมื้อนี้มันทันสมัย ไว้พี่น้องเอ้ย พาเด็กน้อยไปเลาะเด็กน้อยก่อนเนาะ สิพาเพิ่นกลับเลยล่ะ เอากลับไว้เลยเนาะ
แม่นไปจัวได้ประเทศสุพรรณ
แดดอ่อน คนกำลังหลั่งมาให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นหลั่งมา เฮาสิเมือบัดนี้
ไอ้หมูยังไป
โอ้ ลูกข่อย ลบมือขยายให้ลูกนี่ เออ เตะ
มันเหยียบเกิบเขาเนาะ
เออ ว่าเจ็บ ว่าเจ็บ ลูก ว่าเจ็บ ว่าให้
ขอโทษน้อง ขอโทษน้อง
ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຽງເພງກໍເລີ່ມແບບເປີດກັນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ພາໄປຂີ່ແຕ່ໝາກລູດແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ຂີ່ແຕ່ໝາກລູດເລີຍ.
ເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ຂີ່ໝາກລູດຊະບໍ່? ຢາກຂີ່ໝາກລູດແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ ເພິ່ນປິດກະຢ່າລະ.
ເພິ່ນປິດກະຢ່າລະຕິລູກ. ຢາກແດດເນາະ.
ເພິ່ນກະຢ່າລະ.
ໃສ່ເບິ່ງແມ່ປິດນີ້ກັນ ລົດໄດ້ລູກ. ໄດ້ຂີ່ສົມໃຈແລ້ວແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍກິນຂະໜົມນຳເອື້ອຍແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຂີ່ແລ້ວກໍຢາກກິນຢູ່ພຸ້ນ. ແຖວນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານຂາຍເຝີເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫັນມາມື້ນີ້ແມ່ນກິນຕຳບັກຫຸ່ງບາດນີ້. ໂອ້ ທາງປ້າ <laughs> ສະບາຍດີເດີປ້າ.
ເດີ ມານັ່ງຖ້າຕັ້ງແຕ່ເຫິງ
ເບິດເງິນອອກມາບໍ່?
ໃສ່ຫ້ອງນ້ຳນະ.
ສອງສາວເພິ່ນກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ເຮົາບໍ່ມີເຂົ້າໜຽວ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໜຽວໃຫ້ເພິ່ນ ຊື້ແຕ່ຕຳບັກຫຸ່ງມາ.
ເອົາບໍ່ເຂົ້າໄປ ໄປຊື້ໃຫ້.
ເອີ ຢ່າດອກ ກິນທີ່ດອກຊື່ໆດອກ.
ເອີ
ໃຫ້ຕູ້ຕູນນະ ຊື້ໝາກວ່າຊັ້ນ ອະງຸ່ນນະ ມັນຮ້ອນແຮງ ມັນຊ້ຳແລ້ວ ບໍ່ພໍ ບໍ່ເປັນຕາກິນຊ້ຳ.
ລ້າງເລີຍ
ມັນ ນີ້ມັນຈະໄດ້ລ້າງເອົາ.
ລ້າງເອົາ ເອົານ້ຳລ້າງ.
ເນີ້ຍ ມັນຊ້ຳເບິດເລີຍ ມັນນະ ມັນບໍ່ເປັນແຕ່ລ້າງເລີຍນະ.
ໝາກໃຫຍ່ກໍເຄິ່ງໂລ 30 ເນາະ.
ແບບວ່າມັນຮ້ອນ
ເອົາໄດ້ຢູ່ດອກ
ມັນຮ້ອນເນາະ.
ແຊບ.
ເພິ່ນກິນສົ້ມຕຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄ ກິນ
ໂອ້ ໃສ່ຜັກພ້ອມໃດ.
เออ
แซ่บบ่ แซ่บบ่กินกับผัก
หุ่นใดกัดผักสนำละว่าลูก
กัดผักความดี
เออ
เออ
น้ำลายไหลเด้
เออกินให้มันแซ่บๆ
น้ำลายไหลน้ำดานขาวเด้ กัดผักขวบๆนึง
เอาใส่อีกเอาเส้นมะฮุ่งใส่อีก
แซ่บ
คุยมาห้องเพิ่นโอ้เก่งๆเอาบ่ป้าสิเอาให้มาตำมาห้องเพิ่ม
<laughs> บางหงน้ำเฮือนก็มีหมากน้อยหนึงยังบ่ได้ปิดอีกกกหนึงบัดมันเปื่อยมันหักไปเลยตัวน่ะ
สำเพชรได้เฮ้ย มีหยังอย่าให้เด้อสำเพชรนะ
อ่ะลุยใส่ลุยใส่
นี่ด้วยเส้นมะฮุ่งน้ำนี่
เพชรก็กินข้าวหลามนี่ได้นี่
ป้าซื้อนะ
มันย่อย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 
อ้าวใส่ลูกเออสมใจเพิ่นอยาก แซงพริกไอ้ให้เพิ่นแซงพริกหมากหนึง แต่มันก็สิติดในครกหั่นแหละเนาะ
ตีนคกแล้วแต่บ่ใช่ยังได้นะ
แม่ บ่ใส่เพิ่นบ่อยากใส่ ถ้าอยากกินเผ็ดได้แม่
ใส่หมากนึงนะเพชรเพิ่นว่า
ว่าได้แม่หน้ามากินน้ำข้าวได้แม่นี่น่ะ
ซองหมากนะบ่เพชร ซองหมากนะบ่เพชร
เออ
หนึ่งเพชร
อ้าวคือเป็นจังซั่น
เอาเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่
เออ
อ้าวมานั่งนะแม่
เพิ่นอยากมาหลายมื้อเลยเนาะ
ชื่อข้าวจี้น่ะลุงเจ้าว่าอยากข้าวจี้ใส่นมของเรา
ใส่นมก็แซ่บอยู่นะ
นี่ผักบุ้งกันเลยนะลูกหักใส่ได้ในผักบุ้งกันเลยนะ
กินกับผักบุ้งนี่แซ่บนี่นี่
กัดใส่รส
ตำบักหุ่งนี่เอา
จะว่าย่าเอาทางออกมาเด้อเจ้ารถ
<laughs>
ญาติแม่อยู่เด้อคนเฒ่า
เออ
ข้าก็ว่าอยู่เพิ่นไปรอข้างในเด้
เฮ็ดบ่ลูกอันน้ำให้น้องเลยลูกน่ะ
คนละคนเดินได้เลย
นี่อันเนี้ย นี่นี่นี่
นี่นี่ฮะ
เก่งๆ
เออวิธีแก้เผ็ดดับลิ้น
อ้าว โหลดเอื้อยเจ้าทีมเดียว
ยกรถอ่ะ
ย่อรถ
แม่แม่บอกว่าบ่ใส่พริกเป็นพริกก็ยังใส่
น้ำแม่ตรงนั้นน่ะ
ให้น้องกินน้ำแน่ยามเย็นนะเอาเจ้าตัวนี้เอา
อันนี้ก็ไอ้เท่าเขาที่เอามาเนี่ย
เย็นน้ำบ่พอบัดนี้เด้อเว้ย
น้ำบ่พอไปซื้อ
แม่
ขวดใหญ่เยอะ
มาพอส้มตำใส่คักเป็นหยังเนาะคนมักส้มตำอยู่แล้ว
ของเขาเราเมื่อย
เมื่อยได้เด็ดนะ
อ๋อ เขาคุยภาษาอังกฤษเป็นก็สิไปทักทายดอกคุยบ่เป็นน้ำเพิ่น
ตอนเมื่อ
เอาปืนนี่เต็งๆมาดึกเลยเพราะว่าผู้ใดบ่ได้เห็นผู้คน
อ่า
แม่นฝรั่ง
แซ่บบ่ลูก แซ่บอยู่บ่ แซ่บแต่เผ็ดบ่ เอา เผ็ดแห้งเนาะบัด
เป็นยังอ่ะ
เออ
นี่ไง
เรียกอยู่นะ
เป็นไงสู้อยู่บ่
สู้ต่ออย่าถอย
10,000บ่
ไอ้15แม่น
โอ้ยบางบน20,000พุ่น
ไม่เปียกเลย
ไอ้เปลวเพชรลูก
แต่แม่ตำกินก็ได้อยู่ดอก
ไอ้เปลวเพชร
ก็ถ้าขีบน้ำปะ
เอาบ่สิเอาหมากมาให้เพิ่ม
แม่เปียกคือถ้าขีบน้ำ
โอ้ยไปปิดหมักฮุงอยู่เฮือนสาวอ่ะสองหมากยังบ่ได้เอามาเลยว่ะ
แม่
<laughs> โดย
เปียกคือถ้าน้ำขีบมา
เอาเผ็ดวะ
เพชรได้ดุเพิ่นเอาคายแนวเพชรออก
อมไว้ อมไว้แล้วก็ ให้มันไวเผ็ด
เจ๊หน่อยเสพได้เนี่ย
เอ้ยเปลวอมน้ำมันน้องเก่งเนาะบ่อมน้ำโอ้เก่งเก่ง
เส้นมะฮงติดตอกติดตีน มึงผิดมังนอกบ่
อ่า
เอาบ่ลูกชิ้น เอาบ่ ฮะ ปลาซื้อลูกชิ้นใหญ่แล้ว
สู่ต่อให้พี่น้องเอ้ยเพชรแค่ไหนก็สู่ต่อบัดนี้
ของมัก
บ่ยอม สมว่าของมักอีหลี
ถอยเลย
ผู้เอ้ยถอยแล้ว
ถอยไว้แม่
ยังเหลือน้องบัดนี้อ้าวสู้บัดนี้
น้องสู้ จับกินเอาพักใช่พ่อจะมาเพชร เดี๋ยวก็เอาตัวไม้ บ้างเอาตัวไม้ เออ
อย่าเห็นน้ำตา เออ
เก่งเก่ง
เอายังยี่ว่าหน้าไปซื้อยังเอาน้ำบ่
อ่ะน้ำน้ำนะน้ำ <laughs> โอ้ย
น้ำขวดใหญ่ค่ะ เดียว
ไหนอ๋อขายา ไหนคือบ่เห็นเห็นแต่ผู้เดียว
หมวกสีอันสี
อ๋อผู้
สั่นแดด
นั่นน่ะ
ดังเพื่อน
ป้าเตอ พากันได้อย่างเด้มาเด้เนาะ
พวกนี้เพิ่นเอายังให้อะไรอีด่ะ
บ่เอาบ่เอา
จักเพิ่นกินบ่เป็นดอกอันนั้นน่ะเพิ่นกินบ่เป็นบ่เคยกิน
หิวไหม
<laughs> โอ้แต่ละคนแม่พี่น้องผู้ ป้า
20,000ไป 15,000
เออเพิ่นรอรถอยู่เนาะผู้ ใส่ได้ยัง บ่
เอาเบิ่ง
บ่ชื่อแบบ
เอาเบิ่ง
โอ้มาแล้วแม่พี่น้องผู้ป้าเตอ
ลูกจะเอาแต่
เต็มมือเต็มไม้มาแต่ละคนเนาะ
เท่าไรนี่20,000
20,000
โอ้ เพิ่นพากันได้ไปซั่นเด้เนาะแต่ละคนนี่
เด้อศาสตร์นี่นะมานั่งศาสตร์นี่เด้อ
ขนมกินนะ
มาสิแก้ให้
มาแล้วผู้ ชวนมากก็มีแต่วังคลามเนาะ <laughs> เอาวังคลามให้พี่น้องเอ้ย
มังคลาม หมายชื่อแต่วังคลาม
พี่น่ะมากินมาส้มตำน้ำไอ้นี่ตำบักหุ่งน้ำไอเบลพี่น่ะ
เอา
เบลเพิ่นจะกินตำบักหุ่ง
เอากินเอื้อยเอาไว้เพชรนี่
ข้าวแม่ม
เอื้อยไว้เพชรนี่กิน
ปันเรื่อยใหม่กิน
หุ่น น้ำหมดเป็นขวดเอาไหมพี่น้องเอ้ย ยังบ่ยอม เออเนาะ
กอดปันเรื่อยกินนะแม่
โอ้ย ใจพอเลย
ถอยแล้วบ่
ถอยเลย
ถอยแล้ว
เออถอยได้ไงลองกินเบิดหูมากินแม่ห้ามตำบักหุ่งน่ะฟ้าใช้พี่น่ะ
แม่ไปใช้
น้ำเบิด
ตำบักหุ่งเลยนางมาไหม
น้ำใกล้คือเบิดเรา
เอา
โอ้ มาข่าวทางนี้ก็ได้พี่ข่าวทางนี้พี่ ข่าวทางนี้ก็ได้พี่ ทางเขาเปลกับเอเบลเพิ่นยอมแล่นเผ็ด
แม่มานั่งกินแม่
นี่อยากกินแล้วได้นี่ เอา
พากันกินนะ
มาหาป้า
เฮ้ย เออ กิน
โอ้ ผู้กินเผ็ดไล่ก็กินเบิดเนาะ ว่าเพิ่นมากินเผ็ดอยู่ บ่สู้ปานใด แม่ <laughs> รออย่างเดียวบ่ บ่ได้กินกันบ่
มีแต่เลาะบ่พากัน
เออ
เอาน้ำนี่ เอาบัดนี้
ขอบใจหน้าได้ไหม ใจเลย เฮ้ย กินอย่างเดียว เลาะอย่างเดียวเนาะ ข้าวปุ้นเพิ่นก็ขายอยู่หั่นน่ะ นี่นะ อยู่ข้างหมากตะลูดนี่ก็มีอยู่ข้าวปุ้นน่ะ
ผู้สารเนี่ยเนาะ
เออ
เย็นบ่เย็น
เขาไปนั่งกิน
บ่แซ่บเลย
บ่แซ่บบ่
จางจืด
เออ
เบิด บ่ได้ หม้อปลาตัวหนึ่ง
บ่ได้ปรุงบ่
ในหม้อปลาตัวหนึ่ง
มีหยังน่ะ มีแต่พริก
มีแต่น้ำบ่
ปลาก็บ่มี มีแต่พริกกับน้ำตาล
เออ เอาง่ายว่าประหยัดงบ <laughs> ใช้น้ำละลาย จักมายังบ่ได้กินจักเทื่ออยู่เนาะ แต่ละคนเนาะพี่น้อง ผู้ส่วนมากก็สิได้แต่บั้งข้าวหลามกันเนาะ โอ้ ทางนั้นก็ โอ้ นั่งคุยกับสาวกล้วยอยู่พี่น้องเอ้ย สาวกล้วยเนาะ ครอบครัวของเพิ่นก็มาเล่นบุญช่วงเฮือมื้อนี้ก็ได้ โอ้ ทางนั้นก็เฮ็ดกระทงกัน โอ้ พี่น้อง มื้อแลงเพิ่นสิพากันลอยกระทงเนาะ ว้า
เมือบ่ หรือว่าอยู่ลอยกระทง อยู่บ่ อยู่ก็นั่งอยู่นี่แล้ว
และมาครบกันเบิดกู้คนแล้วพี่น้องเลย นั่งจักหน่อยเนาะ แล้วเพิ่นก็สิพากันเมือแล้วบัดนี้
เอาอยู่เถิงอยู่บ่
โอเคซะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้แม่น้องเปลก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามนะครับชมช่องของแม่น้องเปลมาตลอด สำหรับวันนี้สบายดี